แสบท้องร้อนท้องกินอาหารแล้วปวดท้องแน่นท้องจุกเสียดหิวก็ปวดอิ่มก็ปวดอาหารไม่ย่อยกินแล้วก็ไม่หายสักทีพบเชื้อแบคทีเรียในกระเพาะทางเดินอาหาร สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Channel หมอทีป Talk ช่องที่จะมาให้ความรู้ในเรื่องของโรคทางเดินอาหารและตับผมนายแพทย์ประทีปมันโหตาเชี่ยวชาญเรื่องโรคทางเดินอาหารและตับครับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องโรคกระเพาะอาหารที่เกิดจากเชื้อที่สำคัญก็คือเชื้อแบคทีเรียที่ชื่อว่า เอช ไพโรไล ก่อนที่จะเข้าเรื่องนะครับผมขอเล่าประวัติศาสตร์นิดนึงนะครับซึ่งเป็นประวัติศาสตร์ที่ค่อนข้างน่าสนใจมากเลยครับย้อนไปในอดีตเนี่ยในสมัยที่การแพทย์ยังไม่เจริญมากถ้าใครมีอาการปวดท้องที่สงสัยจากภาวะกระเพาะทางเดินอาหารเนี่ยนะครับก็ต้องถูกพาให้ไปนอนโรงพยาบาลพอไปถึงที่โรงพยาบาลเนี่ยหมอก็ต้องมีการฉีดยาหรือบางกรณีเนี่ยถ้าปวดมากๆก็ต้องมีการผ่าตัดกระเพาะออกไปเลยก็มีในปี หนึ่งเก้าแปดสองเนี่ยก็มีนักวิทยาศาสตร์ชาวออสเตรเลียครับอยู่สองคนชื่อว่าวาเลนกับมาเชลทั้งสองคนเนี่ยเขามีความสนใจในเรื่องของกระเพาะทางเดินอาหารเป็นอย่างมากซึ่งเขาสงสัยว่านอกจากความเครียดและก็ยาที่กัดกระเพาะเนี่ยมันมีสาเหตุอื่นๆที่ทำให้เกิดโรคกระเพาะทางเดินอาหารอีกหรือไม่ซึ่งสิ่งที่เขาสนใจก็คือว่าเขาสงสัยว่ามันมีเชื้อแบคทีเรียบางอย่างซ่อนเร้นอยู่ในกระเพาะทางเดินอาหารของเราตอนนั้นเนี่ยเขาก็ได้เสนอทฤษฎีที่ว่ามันมีแบคทีเรียที่อาศัยอยู่ในกระเพาะทางเดินอาหารและทำให้เกิดโรคกระเพาะทางเดินอาหารไม่นานครับหลังจากที่เขาเสนอทฤษฎีนี้ออกไปก็ได้รับการต่อต้านเป็นอย่างมากครับเอาง่ายๆก็คือมีทัวร์มาลงที่หน้าบ้านเลยในตอนนั้นเนี่ยคุณมาเชลเนี่ยเขาต้องการจะทำการพิสูจน์ครับว่าในกระเพาะของเราเนี่ยมันมีเชื้อแบคทีเรียจริงๆใช่แล้วครับเขาดื่มน้ำที่มีเชื้อแบคทีเรียที่เขาดูดออกมาจากกระเพาะของคนไข้ครับหลังจากที่เขาดื่มน้ำไปแล้วเนี่ยเขาก็ได้รับการส่องกล้องทางเดินอาหารครับเพื่อพิสูจน์ว่ามันมีเชื้อแบคทีเรียจริงๆครับใช่แล้วครับเขาตรวจพบเชื้อแบคทีเรียในกระเพาะทางเดินอาหารของเขาครับซึ่งตอนที่เขาเสนอผลงานออกมาเนี่ยก็เป็นที่สั่นสะเทือนวงการแพทย์เป็นอย่างมากครับและในปี สองพันห้า ครับดรมาเชลกับดรวาเลนครับก็ได้รับรางวัล Nobel Prize ซึ่งความรู้ที่เขาเสนอเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อแพทย์วงการทางเดินอาหารเป็นอย่างมากครับทีนี้พอเรารู้ประวัติของเรื่องเจ้าเชื้อ H. pylori เนี่ยเราก็มาสรุปกันอีกทีนะครับเชื้อ H. pylori คืออะไรเชื้อ H. pylori ก็คือเชื้อแบคทีเรียที่อาศัยอยู่ในกระเพาะของเราซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักๆของโรคกระเพาะอาหารนอกเหนือจากสาเหตุที่เราพบบ่อยๆไม่ว่าจะเป็นทานอาหารไม่ตรงเวลากินยาบางอย่างที่ทำให้เกิดการกัดกระเพาะความเครียดการสูบบุหรี่ดื่มสุราซึ่งความพิเศษของเชื้อตัวนี้เนี่ยมันสามารถอาศัยอยู่ในกระเพาะของเราได้ถ้าเราดูจากรูปเนี่ยก็จะพบว่ามีชั้นเยื่อบุกระเพาะทางเดินอาหารแล้วก็เหนือต่อชั้นนี้เนี่ยก็จะมีลักษณะที่เรียกว่าเมือกเคลือบเอาไว้เพื่อป้องกันกรดไม่ให้กัดผิวกระเพาะทางเดินอาหารเจ้าเชื้อแบคทีเรียตัวนี้มันก็เก่งครับมันก็สร้างสารบางอย่างครับขึ้นมาเคลือบตัวของมันเพื่อป้องกันสภาวะที่เป็นกรดในกระเพาะทางเดินอาหารเท่านั้นยังไม่พอครับมันยังมีหางของมันที่สามารถชอนชัยเข้าไปที่ผิวของกระเพาะทางเดินอาหารได้หลังจากนั้นครับเมื่อมันไปถึงผิวของกระเพาะทางเดินอาหารแล้วเนี่ยมันก็สามารถปล่อยสารบางอย่างครับสารอักเสบทำให้ผิวของกระเพาะอาหารเนี่ยทำให้เกิดการอักเสบขึ้นมาพออักเสบมากขึ้นมากขึ้นครับก็กลายเป็นแผล ในเรื่องของการติดต่อหรือว่าการรับเชื้อเนี่ยเราได้มาจากการกินเป็นหลักครับก็คือผ่านทางน้ำลายจากอาหารหรือน้ำที่มีการปนเปื้อนเช่นอาหารที่ไม่สุกสะอาดไม่ได้ใช้ช้อนกลางไม่ได้ล้างมือหรือแม้กระทั่งการคิสการจูบนะครับการรับเชื้อส่วนใหญ่เนี่ยเราได้มาตั้งแต่เด็กแล้วครับผมโดยตอนที่เราได้รับเชื้อเนี่ยเราก็ไม่รู้ตัวหรอกครับว่าเราได้รับเชื้อเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเราก็จะไม่มีอาการครับแต่พอนานวันเข้าเราโตขึ้นเราถึงจะเริ่มมีอาการของโรคกระเพาะทางเดินอาหารครับคล้ายๆกับมีระเบิดเวลาอยู่ในตัวเชื้อตัวนี้เนี่ยติดได้ทุกเพศทุกวัยพบว่าครึ่งหนึ่งของประชากรโลกเนี่ยติดเชื้อนี้นะครับผมคือมีเชื้อนี้อยู่ในกระเพาะทางเดินอาหารโดยในโซนประเทศเอเชียและก็แอฟริกาเนี่ยจะพบเชื้อเนี่ยมากกว่าประเทศในโซนของตะวันตกนะครับผมอาการของเชื้อแบคทีเรียเนี่ยก็คือเป็นอาการของโรคกระเพาะทางเดินอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นท้องอืดจุกเสียดแน่นท้องเลอบ่อยปวดท้องมีลมในท้องหิวก็ปวดอิ่มก็ปวดอาหารไม่ย่อยโดยลักษณะที่เราพบบ่อยๆเนี่ยก็คือว่าเมื่อเรามีอาการปวดท้องเนี่ยเราไปซื้อยาลดกรดมากินเองเนี่ยกินแล้วก็ไม่หายสักทีครับเราก็คิดว่าเราเป็นโรคกระเพาะใช่ไหมครับกินไป สองถึงสาม อาทิตย์มันก็ไม่หายสักทีปรับพฤติกรรมก็แล้วกินอาหารให้ตรงเวลาก็แล้วงดชางดกาแฟงดสุรางดบุหรี่แต่ก็ยังมีอาการปวดท้องกระเพาะอยู่ครับถ้าเราปล่อยให้เชื้อเนี่ยอยู่ในกระเพาะของเรานานๆครับทำให้เกิดการอักเสบนานๆเนี่ยก็จะทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่าแผลในกระเพาะตามมาด้วยผลแทรกซ้อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเลือดออกจากกระเพาะทางเดินอาหารอันนี้เราก็จะสังเกตได้ว่ามีอุจจาระเป็นสีดำอาเจียนเป็นเลือดหรือบางทีก็เป็นสาเหตุหนึ่งของภาวะโลหิตจางหรือบางครั้งเนี่ยกระเพาะเป็นแผลมากๆครับเกิดภาวะกระเพาะทะลุลำไส้ทะลุก็ได้ครับถ้าเกิดเราเกิดการอักเสบแล้วก็เกิดเป็นแผลนานๆเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดมะเร็งกระเพาะทางเดินอาหารนะครับโดยพบว่า สามเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ติดเชื้อ เอช ไพโลไร เนี่ยทำให้เกิดมะเร็งกระเพาะอาหารนะครับก็แปลว่าเป็นเชื้อก่อมะเร็งมาถึงวิธีวินิจฉัยกันครับวิธีวินิจฉัยก็มีอยู่ด้วยกันสองแบบครับเป็นวิธีการส่องกล้องทางเดินอาหารกับไม่ส่องกล้องทางเดินอาหารโดยวิธีการส่องกล้องทางเดินอาหารเนี่ยก็ได้ประโยชน์ตรงที่ว่าเราสามารถรู้ได้เลยว่าที่เราปวดท้องเนี่ยมันมาจากสาเหตุอะไรแล้วก็สามารถตัดชิ้นเนื้อไปตรวจส่งได้ด้วยว่ามีเชื้อแบคทีเรียอยู่ในกระเพาะทางเดินอาหารของเราหรือเปล่านะครับส่วนวิธีที่ไม่ใช่การส่องกล้องทางเดินอาหารเนี่ยก็ประกอบไปด้วยการตรวจลมหายใจกับการตรวจอุจจาระโดยการตรวจลมหายใจเนี่ยก็คล้ายๆกับเราไปเป่าลูกโป่งครับโดยเราจะกินยามีสารที่ช่วยทำให้เราสามารถตรวจได้ว่าเรามีเชื้อแบคทีเรียในกระเพาะครับถ้าในกระเพาะเรามีเชื้อ เอช ไพโลไร สารนี้ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ถูกขับออกมาทางลมหายใจเพราะฉะนั้นก็จะทำให้เราสามารถตรวจได้ว่ามีเชื้อแบคทีเรียอยู่ในกระเพาะทางเดินอาหารการรักษาเนี่ยก็ประกอบไปด้วยการกินยาครับเราจะใช้ระยะเวลาประมาณ สิบถึงสิบสี่ วันซึ่งประกอบไปด้วยยาสามตัวมียาลดกรดหนึ่งตัวแล้วก็ยาปฏิชีวนะสองตัวนะครับโดยการรักษาเนี่ยก็โอกาสหายประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นหลังการรักษาเนี่ยเราต้องกลับมาตรวจซ้ำครับว่าเชื้อตัวนี้หายหรือยังนะครับถ้ายังไม่หายก็แปลว่าเรามีเชื้อดื้อยาก็อาจจะต้องใช้ยาสูตรที่สองในการรักษาเอ๊ ผมฟังฟังหมอแบบนี้ผมมีอาการของกระเพาะเรื้อรังมานานผมไปซื้อยาปฏิชีวนะมากินเองเลยได้ไหมครับหมอก็เพิ่งบอกสูตรไปนี่โอ้อย่าทำแบบนั้นเลยนะครับการกินยาปฏิชีวนะโดยพร่ำเพรื่อเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อแบคทีเรียตัวดีที่อยู่ในลำไส้ของเราหรือที่เราเรียกกันว่าโปรไบโอติกซึ่งในอนาคตเนี่ยจะส่งผลเสียต่อร่างกายของเราและก็ลำไส้ใหญ่ของเราเท่านั้นยังไม่พอนะครับอาจจะทำให้เราวินิจฉัยโรคร้ายแรงที่อยู่ในตัวเราได้ล่าช้าอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นแผลในกระเพาะหรือว่ามะเร็งกระเพาะก็เป็นได้นะครับผมต่อจากวิธีรักษานะครับก็เป็นวิธีการป้องกันเชื้อนี้นะครับง่ายมากเลยครับวิธีป้องกันเชื้อนี้ก็คือกินช้อนร้อนกลางเอ้ยกินร้อนช้อนกลางล้างมือนะครับผมถามว่าถ้าเราติดเชื้อตัวนี้แล้วเรารักษาหายแล้วเราสามารถกลับมาติดเชื้อตัวนี้ได้ไหมคำตอบเลยนะครับถ้าเรายังมีพฤติกรรมที่ไม่รักษาสุขอนามัยนะครับก็สามารถทำให้เรากลับมาติดเชื้อตัวนี้ได้นะครับผมสรุปเลยนะครับสำหรับตอนนี้นะครับถ้าหากว่าเรามีอาการของโรคกระเพาะทางเดินอาหารไม่ว่าจะเป็นแสบท้องร้อนท้องกินอาหารแล้วปวดท้องกินอิ่มก็ปวดท้องเราไปซื้อยามากินแล้วไม่ดีขึ้นปรับพฤติกรรมก็แล้วงดชากาแฟก็แล้วงดสูบบุหรี่งดดื่มสุราก็แล้วให้เราคิดเสมอนะครับว่าเราอาจจะมีเชื้อ เอช ไพโลไร อยู่ในกระเพาะทางเดินอาหารหรือเราอาจจะเป็นโรคอื่นก็เป็นได้นะครับต้องรีบไปพบแพทย์เพื่อทำการตรวจวินิจฉัยให้ชัดเจนนะครับผมอย่าชะล่าใจนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนบนโลกนี้มีเชื้อ เอช ไพโลไร อยู่ในร่างกายนะครับตอนนี้ผมก็ได้ทำเพจขึ้นมาใหม่ครับชื่อว่าหมอทีปทอล์กรักลำไส้ใส่ใจตับยังไงฝากสนับสนุนด้วยนะครับเดี๋ยวผมฝากลิงก์ไว้นะครับสุดท้ายนี้ถ้าใครชอบคลิปเกี่ยวกับสุขภาพโรคทางเดินอาหารและตับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ